งานเข้าแล้ว ญี่ปุ่น เผยภาพช็อตโอนิกิซ้อมเข้มฟรอนตาเล่ ชนาธิปอยู่ทีมไหนไปชม กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากสำหรับนัดเปิดฤดูกาลเจลีกโทรุโอรุกิถอดชื่อของชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยออกจากทีมโดยไร้สาเหตุ ล่าสุดสื่อญี่ปุ่นเผยภาพโอนิกิคุมเข้มการฝึกซ้อมของคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับศึกบิ๊กแมตช์ที่จะออกไปเยือนทีมเต็งแชมป์คาชิมะแอนเลอร์ในสุดสัปดาห์นี้ ญี่ปุ่นจับภาพได้ว่าชนาธิปถูกจับไปซ้อมร่วมอยู่กับทีมสำรองที่ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นอายุน้อยทั้งนั้น จากภาพดังกล่าวผู้เล่นที่เป็นตัวจริงในนัดที่ผ่านมารวมถึงผู้เล่นสำรองจะถูกจับซ้อมอยู่กับทีมอีกชุดหนึ่งแยกกับชุดที่ชนาธิปซ้อม งานนี้สื่อญี่ปุ่นมองว่าชนาธิปกำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเยือนคาชิมะแอนเลอร์ต้องลุ้นว่าจะมีชื่อดาวเตะทีมชาติไทยรายนี้หรือไม่ เปิดโฉมแบ็กตัวแทนศศลักษณ์เซอร์ไพรส์จากยุโรปลุยฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม หลังจากมีการยืนยันออกมาแล้วว่าศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายตัวเก่งจากบุรีรัมย์จะพาร่วมทัพช้างศึกไปลุยฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นที่แน่นอนแล้ว แฟนบอลไทยจับตาให้ดีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยอาจมีเซอร์ไพรส์ใหญ่หรือไม่ ทีมชาติไทยถึงคราวจำเป็นจะต้องดึงตัวเอริกคาวแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนเพื่อให้เข้ามาช่วยทัพช้างศึกเป็นครั้งแรก ตอนนี้แบ็กซ้ายช้างศึกขาดแคลนอย่างหนักศศลักษณ์ไหประโคนเจ็บเควินดีรมรัมก็เจ็บเหลือเพียงฉัตรมงคลทองคีรีแบ็กวัย 20 จากชลบุรีเท่านั้นแต่เขาประสบการณ์ยังน้อย โดยครั้งล่าสุดที่เอริกคาวถูกเรียกติดทีมชาติสวีเดนต้องย้อนไปเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนมิถุนายนจะเกือบปีแล้วที่เขาไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติสวีเดน หากได้เอริกคาวเข้ามายืนฝั่งซ้ายนิโคลัสมิเกลสันยืนขวาธีรธรบุญมาทันคุมกลางเขาไม่ได้เล่นเพียงในตำแหน่งแบ็กซ้ายเท่านั้นแต่เขายังเล่นเป็นมิดฟิลด์ริมเส้นทางฝั่งซ้ายได้อีกด้วย งานนี้ช้างศึกพร้อมเจอยักษ์เอเชียตะวันออกกลางอย่าง UAE แน่นอนถึงแม้พวกเขาจะใช้3แข้งแนวรุกโอนสัญชาติบราซิลและอาร์เจนตินาก็ตาม ฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ทีมชาติไทยจะพลาดไม่ได้จำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพราะอันดับโลกมีผลสำคัญอย่างมากต่อการจัดอันดับโถแบ่งสายเอเชียนคัพ 2024 เอาจริงยื่นข้อเสนอ2 ล้านคว้าธีรธรกัปตันทีมชาติไทย หลังจากข่าวใหญ่ลือกันว่าทีมเจ้าบุญทุ่มเวียดนามต้องการจะยืมธีรธรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ทำท่าว่าจะเป็นความจริงซะแล้วเมื่อสโมสรของอันฮานอย FC ทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งลีกเวียดนามที่ตอนนี้กำลังมาแรงอย่างมากต้องการตัวธีรธรบุญมาทัน ดาวเตะเบอร์ท็อปทีมชาติไทยไปร่วมงานจริงจากการรายงานของสื่อประเทศเวียดนาม ตามรายงานระบุว่าทีมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเสริมทัพผู้เล่นดีกรีทีมชาติเวียดนามหลายคนโดยเฉพาะดวนวันฮาวเบอร์ 5 ทีมชาติเวียดนาม โดยฮานอย FC ต้องการที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ พวกเขามองว่าหากได้ตัวธีราทรเข้ามาในช่วงรอบแชมเปี้ยนชิพหรืออันดับ 1-8 ตัดสินแชมป์ ฮานอย FC จะคว้าแชมป์ได้แน่นอน พวกเขาพร้อมยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลให้กับธีราทรดาวเตะทีมชาติไทย ด้วยค่าเหนื่อยมูลค่าสูงถึง 2 ล้านบาทต่อเดือน โดยรอบแชมเปี้ยนชิพของวีลีกเวียดนาม จะอยู่ในช่วงที่ไทยลีกปิดฤดูกาลพอดี ฮานอย FC ต้องการใช้งานธีราทรใน 7 นัดสุดท้ายของฤดูกาลเพื่อคว้าแชมป์ ธีรศักดิ์เผยพิมายหัวหอกดาวรุ่งการท่าเรือ FC เผยถึงเกมไทยลีกนัดล่าสุดที่โชว์ฟอร์มสุดประทับใจแซงชนะหนองบัวพิชยะ FC 2-1 ในศึกลีโว่ไทยลีกนัดที่ 20 ที่ผ่านมา เกมดังกล่าวการท่าเรือโดนหนองบัวบุกมานำไปก่อนตั้งแต่ครึ่งแรก0-1 ก่อนถึงช่วง 10 นาทีสุดท้าย เจ้าถิ่นมายิงแซง 2 ลูกรวดจากแฮมิลตันโซเรสนาทีที่ 81 และธีรศักดิ์เผยพิมายนาทีที่ 83 พลิกกลับมาชนะด้วยสกอร์ 2-1 โดยเจ้าตัวได้พูดถึงเกมดังกล่าวของสิงห์เจ้าท่าว่า ดีใจครับที่ทำให้ทีมคว้า 3 แต้มทำให้บรรยากาศในทีมดีขึ้น ต้องชื่นชมพี่ๆทุกคนที่ไม่ยอมแพ้กับสถานการณ์ล่าสุดที่เราเจอ ก่อนลงสนามโค้ชก็พยายามบอกให้เคลื่อนที่ขยับหาช่องเยอะๆหาจังหวะทำประตูให้ได้ ก็ดีใจที่ทำได้กับโอกาสที่โค้ชมอบให้ แต่อย่างที่บอกเครดิตทั้งหมดต้องยกให้พี่ๆทุกคน ตอนที่ตามหลังเราเชื่อเสมอว่าเราจะกลับมาได้ เพราะถ้าดูจากรูปเกมเราก็ทำได้ดีกว่า แต่ขาดแค่จังหวะสุดท้าย ที่สำคัญเรามีเสียงเชียร์จากแฟนบอลหนุนหลังอยู่ตลอด แล้วเราก็กลับมาได้จริงๆ เพราะความเชื่อมั่นเสียงเชียร์และความไม่ยอมแพ้ของทุกคน อยากขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่เข้ามาเชียร์ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงกระหึ่ม และทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น ยืนยันว่าเราจะพยายามทำงานหนักเพื่อหามาตรฐานที่ดีให้ได้ ในขณะที่ผลงานในลีกของทีม แข่งขัน 20 นัด ชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 4 มี 30 คะแนน รั้งอันดับ 6 ของตาราง